บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เอาอีกเอาอีก <laughs> อยากทำอะไร
อยากดูไลออนตัวใหญ่แล้วอ่ะ
Lion King เหรอลูก
ไม่ไลออนตัวใหญ่อ่ะ
จุ๊บอีกที
จะไม่เทอะไรล่ะ
<laughs> จุ๊บดีๆ
ถึงแล้ว
ไหนอ่ะ ต้นไหนอ่ะ
ทำไมเนี่ย
เอาอันไหน อันนี้เหรอ
นี่
<laughs> ตื้อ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  เอาลุงหลับแล้วลูก น้อง น้องน้องน้อง มาหนุ่มบาดุม
มัมมัมมัม มัม ชาบู รองเท้าบูทของ
อ้าวของเจ้าหญิงทำไมอยู่ในนี้ล่ะ
ก็เผื่อให้ลูกหมาใส่
ว้าย ไหนดูน้องหมาหน่อยสิได้ไหม ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเบลเซียมค่ะ
เหรอคะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เป็นผู้หญิงค่ะ
เหรอคะเป็นเพื่อนน้องเจด้าเหรอคะ
ใช่
โอ้อยู่บ้านคนเดียวเหงาไหมเนี่ย
ไม่เหงาหรอกบ้านลูกหมาอยู่ตรงนี้
อืม โอ้ยนอนหงายเลยเหรอ <laughs> แล้วเจด้านอนยังไงล่ะคะ
ก็นอนอย่างนี้ไง
นอนกับน้องเหรอ
จิ๊บ
<laughs>
เอาแบบนี้
เอาออกได้ไหม ไหนน้องนอนยังไง
ทำไมขาอยู่ตรงนี้เนี่ย
ขาออกนอกบ้านเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อปิดประตูกิ้งงอง
อุ้ยปิดประตูไม่ได้ดูมันหักแล้วอ่ะ
ก็ยกไปดีๆสิคะ
ปิดประตูให้หน่อยค่ะ
<laughs> ได้ค่ะ นอนแล้วเหรอคะ
ไม่นอนแล้วค่ะ
อืม อืม
จับไปอยู่ดู
ได้แล้ว
เดี๋ยวสองนะคะ สองทางที่ดีนะคะ
<laughs> อ้าวตายแล้ว ไหนหน้าต่าง
นี่ค่ะหน้าต่าง
<laughs> นั่นหลังคาหรือเปล่า
นี่หลัง
อ๋อ
เดี๋ยวเอาลูกหมามา
<laughs> ฮัลโหล ตื่นเช้ายัง ตื่นเช้ายัง <laughs> ฮัลโหล ไปโรงเรียนกันเถอะ
ไปโรงเรียนนะ ไปโรงเรียนนะคะ ไปโรงเรียนแล้วค่ะ ไปจ้า อันนี้เสียงลูกหมานะจ๊ะ นี่เสียง ปิดตู
<laughs>
ดูให้เราด้วย เล่นหนังให้เราด้วยนะจ๊ะ